ก็ต้องขอสวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ <coughs> สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Ranger ซีซั่นที่ 4 นะคะ กับการ กดกาช่ามิกุอีกแล้วนั่นเอง เพราะว่าหนที่แล้วที่เรากดไปนะคะ มัน ไม่จะพูดถึงมันเลยนะคะ ซึ่งเราก็ไปเติมมาเรียบร้อย <laughs> ไม่ต้องมาถามพี่อีกว่าพี่กุ๊กเติมหรือเปล่านะคะ ถ้ามีตัวที่อยากได้ก็เติมหมดนะคะ <laughs> Don't care นะ ก็วันนี้นะคะ มันยังอยู่ในช่วง Triple Odds Gacha Event อยู่นะคะ ก็คือ คูณ 3 นั่นเอง แต่หนที่แล้วก็กดคูณ 3 ไปนะ ซึ่งแบบ <sighs> ก็อย่างว่าเนอะ เพชรได้มาฟรีอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่า เพชรที่เติมมากับเพชรที่ได้ฟรีเนี่ยมันจะต่างกันหรือเปล่า มันก็เพชรเหมือนกันปะวะ ไม่น่าเกี่ยว นั่นดิ ก็ว่าไม่น่าเกี่ยวนะ <coughs> โอเค ดูสิ มันสวยสดงดงามมากนะสำหรับมิกุนะคะ ยังไงก็อยากจะได้สักตัว แล้วก็ช่วงนี้นะคะ มีนี่ด้วยนะ Limited Tie Up Animate Sticker Area นะคะ ก็คือเป็นสติกเกอร์ของน้องสโนมิกุนั่นเอง ไปโหลดมาแล้ว น่ารักมากเลย ใครยังไม่โหลดไปโหลดกันซะนะจ๊ะ มา เราจะมากดกาชากันนะคะ ก็ เตรียมพร้อมกดกาชารอบที่2สำหรับมิกุนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ <laughs> วันนี้เนี่ยต้องภาวนาจริงๆว่าขอให้ได้นะคะ น้ำตาจะไหล มีความลุ้นมาก วันนี้เราจะกดกาชากันอีกหนึ่งรอบนะคะ กาชามิกุนั่นเอง Ultra Rare 6-8 ดาวนะคะ Limited Time Only นะ เป็น Snow Miku Tie Up on Triple นะคะ ก็คือช่วงนี้เป็นช่วงคูณ 3 นั่นเอง กด ด้วยตั๋วก่อนเลย ตั๋ว จะได้อะไร ตั๋ว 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 ไม่ได้มีความใกล้เคียง เห็นเขาบอกตั๋วก่อนจะดีนี่ไงตั๋วไปแล้วไม่ได้เลยเลย <laughs> มา 300 เพชรนะสำหรับมิกุนะคะเรามาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่า ลุย 300 เพชร จัดไป ขอเถอะ นะ ขอเถอะจริง ตัวแรก ลูกกู น้ำตาจะไหล น่ารักจุงเบย เห็นไหมว่าต้องเสียเงิน <laughs> คือเพชรที่ได้มาจากการเติมเงินนะคะจะสามารถที่จะกดได้ตัวดีใช่ไหมอันนี้คือ สูตรใช่ไหมอันนี้คือสูตรอย่างนี้ก็ไม่เรียกว่าสูตรนะเนี่ย ผลการวิจัยถูกต้อง <laughs> มา ตัวต่อไปนะคะอย่างน้อยเราได้ลูกะแล้วถือว่าการกดครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างคุ้มแล้วนะ นั่นไม่ใช่มิกุก็จริงอะนะตัวต่อไปฮะ yes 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 เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยดีดีอ่ะ รู้สึกดีมาก รู้สึกดีเหลือเกิน <laughs> มีน้องในช่องแชทบอกว่าออกไปเติมแป๊บ <laughs> ผมนี่ น้ำตาจะไหลหัวใจจะวายสุดยอดอะ ต่อฮะ ว้าว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันคืออะไรเนี่ยมันคืออะไร ซุปเปอร์ฮีโร่มูน <laughs> บ้าไปแล้ว ตอนนี้บ้าไปแล้ว พูดเลย <laughs> บ้า เริ่มบ้าแล้ว โอ้ โอ้ เฮ้อ เฮ้อ เหมือนหัวใจจะวาย รู้สึกเหมือนหัวใจจะวายไงไม่รู้อะ ถามว่าไปเอาดวงมาจากไหน ต้องถามว่าอีกครั้งที่แล้วเนี่ยดวงหายไปไหนดีกว่าปะ <laughs> คือหนที่แล้วนี่เติมได้กากมาก คือแบบ กดได้กากมากนะหนที่แล้วอะ แต่ซุปเปอร์ฮีโร่มูน ดีอะ ตัวต่อไป กบแดง7ดาว โอเค โอเค ตัวต่อไปฮะ มาแล้วเริ่ม <laughs> ตัวเก่าเริ่มเลหลังแล้ว ตัวเก่าเริ่มมาแล้ว Lifeguard เบอร์นาร์ดนะคะ ตัวเก่าเริ่มมานะ แต่ก็เป็น300ที่คุ้มมาก ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ อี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  ต่อฮะ เป็นไง เฮ้ย นี่มันฝันไปใช่ไหม <laughs> น้องในช่องแชทถามว่าทำบุญด้วยอะไร ตัวสุดท้ายแล้วปะ นี่ตัวสุดท้ายยัง ตัวสุดท้ายยังอะ ฮึบ เพียนิสบอสไม่เกี่ยวกัน ไปดูดีกว่าได้อะไรบ้าง <laughs> โอ้โห ดีดีอ่ะ พูดเลย ดีดีอ่ะ วันนี้นะคะเรากดไป 300 เพชรนะคะ ได้เมกุรินลูกะนะคะ เมกุรินลูกะนะคะ เป็น ultra 8ดาว ultra 8ดาวนะคะ ก็อันนี้ <coughs> skill แรกค่ะ Song Strike นะคะ Movement Speed up 80% เลยนะ เป็นเวลา 5 วินาทีนะคะ ส่วน skill ที่ 2 นะคะ Heart Attack นะคะ ATK คูณ 1,000 Area Damage เลย แล้วก็ ความเร็วในการ เคลื่อนที่ของ ความเร็วในการโจมตีของศัตรูนะคะ ลดลง 70% เป็นเวลา 12 วินาทีนะคะ แล้วก็ Dispel Enemy Buff ด้วย นี่แหละที่ต้องการ สลาย buff คู่ต่อสู้ ป๊าดโธ่ มันดีอย่างนี้นี่เองนะฮะ ล็อกแป๊บ โอเค <laughs> ตัวที่2เป็นลูกกะ 8 ดาวนะคะ ลูกกะ 8 ดาวก็โอเค ดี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 นะคะ ต่อด้วยมิกุนะคะ ได้มิกุมาด้วยอ่ะ <laughs> มิกุ <laughs> ได้มิกุมานะคะ มิกุเป็นสาย strength นะคะ แล้วก็ skill นะ Heartfelt Song นะคะ เป็น เพิ่มพลังโจมตี 70% เป็นเวลา 12 วินาทีนะคะ แล้วก็เพิ่ม skill Resistance อีก 60% เป็นเวลา 12 วิด้วย เยอะเชียว ดีๆอ่ะ ล็อก <laughs> มีน้องในช่องแชทถามว่า นี่ hack หรือเปล่า น้องก็เห็นกระตาพี่ก็กดเป็นปกตินะคะ epic มากคือได้ตัวนี้ Super Hero Moon นะคะนี่ epic มาก ในที่สุดฉันก็ได้มันมา <laughs> ดีนะไม่เสีย ดีนะไม่เสีย ไม่เสียกบแดงไปอัพนะคะ ได้มาแล้วน้ำตาจะไหล ดีดีอย่าพูดเลยอะ แล้วก็ได้บอสมานะคะ ได้เบอร์นาร์ดนะคะ ได้เลโอนาร์ด 7 ดาว คือเปิดไป เนี่ย ได้ ultra 8 ดาว 2 ตัว ได้ 8 ดาว 2 ตัว ได้ 7 ดาว 3 ตัว เป็นการเปิดที่ไฮโซมาก พูดเลย เพชรที่เติมเงินมาเนี่ยมันดีจริง <laughs> ใช่ปะวะ ไม่กดแล้ว ไม่กดอีกรอบแล้ว <laughs> ไม่กดอีกรอบเก็บไปก่อน อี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 แล้วก็สำหรับตัวรีวิวนะคะสำหรับตัวรีวิวต่างๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันใน เดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะ เป็นตัวรีวิวล้วนๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยการกดกาชาก็ผ่านไปได้ด้วยดี อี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 ดีจังเลยอ่ะ ดีดีอ่ะ ได้ลูกกาด้วยอ่ะ ดีเนาะ <laughs> ดีเกินไปใช่ไหม น้องทุกคนบอกว่าดีเกินไปนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ให้กำลังใจกันด้วยนะ ตอนนี้รู้สึกแบบ รู้สึกดีอ่ะ รู้สึกโคตรดีอ่ะ รู้ไหมว่าวันนั้นแบบ โคตรโมโห กดครั้งที่แล้วโคตรโมโหเลยอ่ะ แต่วันนี้คือแบบ ดีดี วันนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเนื่องจากว่าไม่ได้กินข้าวกลางวันเลยนะคะ โดนบอสเรียกประชุมทั้งวันนะคะ ก็น่าจะเป็นเพราะ <laughs> ผลก็เป็นผลพวงแห่งความพยายามในการทำงาน <laughs> โอเค เดี๋ยวขอพูดปิดคลิปก่อนนะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่เข้ามาดูในไลฟ์กันด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้ละอิด รบกวนช่วยกดไลค์ <laughs> อิดกดไลค์ด้วยนะคะ อิดกดไลค์ค่ะ <laughs> อิดกดไลค์ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Line Ranger เราจะ มารีวิวมิกุ แล้วก็ลูกะให้ได้ดูกันนะ วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบายจ้า